ครับวันนี้ผมมาเที่ยวตึก Mixt นะครับผม สาเหตุที่ผมมาเที่ยวนี้เพราะว่ามันมี หลายๆช่องหลายๆเพจนะครับว่า ได้บอกว่าที่เนี่ยจะเป็นจุดรวมพลของโมเดล ของสะสมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าข้างในนะครับ จะมีเยอะแค่ไหนนะครับผมกับจุดรวมพลใหม่นะครับ โอ้ยนี่เลยครับทุกคน นี่ครับผมมาถึงแล้วนะครับ ร้านอยู่บริเวณชั้น2นะครับผมของตึก Mixt มีโมเดลเพียบเลยมี figure เพียบเลยนะครับ ตู้ใหญ่มาก มี บัลลังก์ ดาร์ซีเดียสด้วยครับ อันนี้ธานอสนะน่าจะเป็น แก๊กโมเดล จะเป็นเขาเรียกว่าโจ๊กเกอร์นั่งอยู่บนบัลลังก์ธานอส มาดูบริเวณด้านในอะครับวันนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับผม มีครับโกกู ของที่นี่ร้านที่นี่รู้สึกว่าใหญ่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าใหญ่เหมือนกันนะครับ มีเบบี้กรูด ทุกคนครับเห็นอันนี้ไหมครับ ของเล่นชินจังครับมีก๊อตจิครับอันนี้ถ้าเห็นตัวเขียวๆเนี่ยเป็นก๊อตจิของเล่นชินจังแล้วก็ Gundam นะครับตัวสีเขียวนะครับเป็นหุ่นที่อยู่ข้างหลังก๊อตจิครับ โซนนี้ก็จะเป็นวันพีซ มีหัวคนเหล็กด้วยครับผมเทอร์มินาเตอร์ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตู้แบบผสมผสมกันนะครับจะไม่ได้เจาะจงว่าช่องไหนเป็น เรื่องอะไรจากอะไรนะครับจะผสมรวมกันนะครับผม ถ้าเดินเดินดูก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่มีแค่ร้านนี้นะมันจะมีร้านอยู่ตรงนี้อีก โอ้ตรงนู้นเลยครับ ทั้งซอยเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาไปดูทีละร้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนนะครับผมโอ้นี่ทุกคนดูช่องนี้ อันนี้จะเป็นตู้ดาบพิฆาตอสูรนะครับผม ทั้งตู้เลยนะครับแต่ละชั้นก็จะเป็น ตัวละครแต่ละตัวนะครับฝั่งนี้ก็จะมีนะครับ นี่ฝั่งนี้ มีโดเรม่อนด้วยนะครับเป็นตู้โดเรม่อนดูใจแอนนะครับหล่อมาก นี่ครับหันหลังมาก็จะมีเจอ kaiju นะครับเป็นตู้ kaiju นี่ครับผมมี Space godzilla นะฮะมี godzilla 2000 นะครับมีเพียบเลย อันนี้ครับเป็นชื่อร้านว่าโมโนลูปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่ามีหูยเพียบเลยครับ มีเพียบเลย เนี่ยจานโยดานะครับส่วนตู้นี้จะเป็นค่าย DC เป็น Batman แล้วก็ซูเปอร์แมนนะครับ นี่ ซูเปอร์แมนอยู่นี่ เฮ้ยมีรถด้วยรถสวยอะ รถ Batman เป็น Batman อันนี้ขนาดโอ้โหอันนี้ขนาดเท่าตัวจริงอะแต่ว่ามาเป็นตัว half body นะครับครึ่งตัว มีโจ๊กเกอร์ครับนี่โจ๊กเกอร์ โอ้มีตู้วันพีซด้วยครับนี่เป็นนามิ นามิทั้งนั้นเลยครับอันนี้เป็นนามิ อันนี้จะเป็นโบอาอุ้ยตายแล้วโบอา <laughs> โบอาเซ็กซี่มากครับอันนี้นิโคโรบินนะครับ ลูฟี่อยู่ชั้นนี้ครับแล้วก็เอสหมัดเพลิง นี่เอสลูฟี่ อันนี้เป็นของวันพีซนะครับร้านนี้ส่วนใหญ่จะเป็นวันพีซ พี่ขายการ์ดยูกิด้วยเหรอพี่
อ่าใช่ครับแล้วก็จะมีห้องสองนี่ ตรงไปจะเป็นร้านเดียวกันเป็นห้องสองจะเป็นโซนของมัน
ร้านเดียวกันตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อ
อันนี้จะเป็นโซนย่อยพี่
อ๋อโซนย่อย
ใช่จะมีแค่พวก DC Marvel
อ๋อโอเค
เดี๋ยวลองดูได้ครับ
ครับได้ครับ
ต้นใหญ่ๆใช่ร้านเดียวกันหมดเลยครับแล้วก็มีแผนจะเปิดเพิ่มอีกครับ
อันนี้เป็นร้านเดียวตรงนู้น อ๋อ โอ้จะเปิดเพิ่มอีก
ใช่ครับผม
<laughs> ใหญ่มากเลยพี่
ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับ อ๋อนี่ไงโมโนลูปเหมือนกันครับ โหนี่ ว้าวการ์ดเพียบเลยครับ การ์ดยูกินะครับสมัยผมเด็กๆนะครับ อันนี้เป็นการ์ดแท้หมดเลยนะครับ ไม่มีการ์ดปลอมครับที่นี่ มีการ์ดแท้หมดเลย นะครับทุกคนครับดูสิครับเพียบเลย ครับเป็นอันนี้ตู้การ์ดยูกิอันนี้การ์ดบอลการ์ดบอล จะเป็นการ์ดบอลของนักเตะแต่ละคนนะครับ เป็นการ์ดบอลอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลนี่แมนยู ลิเวอร์พูลอยู่นี่ โอ้เพียบเลยสายบอลนี่คง happy อ่ะ ไม่ใช่มีการ์ดบอลอย่างเดียวครับมีการ์ดเบสบอลด้วยแล้วก็ การ์ดซูโม่นะครับเป็นนักซูโม่มีลายเซ็นด้วยนะครับ อันนี้เป็นลายเซ็นอันนี้จะเป็นลายเซ็นของนักแสดง ที่เป็น Wonder Woman นะครับ ครับมีลายเซ็นด้วย การ์ด Pokemon ทั้งตู้ทั้ง เนี่ยตรงทางเดินเนี้ยสองฝั่งเลยครับเต็มไปด้วยการ์ดนะครับ นะครับตู้ส่วนโซนนี้นะครับในกลางร้านโมโนลูปก็จะเป็น Kamen Rider นะครับเป็นตู้เซต Kamen Rider นะครับตรงนั้นจะเป็น Ultraman นะครับข้างในก็จะมี Kamen Rider ด้วยครับมีตั้งแต่ริวคิโอดีเค จรวด มีโอสตรงนี้ ตู้นี้ Ultraman นะครับตอนนี้สวยมากราคา 8,000 นะครับ Ultraman เป็น Ultraman จากภาพยนตร์นะครับผมเพราะว่า จะไม่มีตรงกลางนะครับสังเกตว่าตรงหน้าอกก็คือจะไม่มีปุ่มแสงนะครับปุ่มไฟ นี่ครับทุกคนครับเจอ เขาเรียกว่าเขาตั้งอยู่กลางร้านเลยนะโละขายนะเทขายทิ้งเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ครบหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละ อันนี้ก็หุ่น โอเรนเจอร์โรโบครับไม่มีหมวกอันนี้อยู่ประมาณ 1,800 นะครับ ร้านนี้เขา ชอบตั้งราคาลงท้ายด้วย99หมดเลยนะ <laughs> มันดูเหมือนลดราคาลงมานะครับนี่เลยครับผม นี่เลยครับหุ่นซอยตัวนี้ราคา 2,399 นะครับก็ประมาณ 2,400 แหละเป็นตัวไดโนเสาร์ไม่ใช่หน้ากล่องนี้นะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือตู้ที่เป็นศูนย์รวมของบูครับพี่ตั้งแต่บูนะครับบู1บู2บู3แล้วก็บูผู้หญิงมีบูดีมีบูตัวร้ายอันนี้ด้วยครับนี่ สายบู บับเบิลบี โอ้มีตู้เพียบเลย มีตู้เพียบเลยมีป้ายด้วยครับป้ายเป็นโลโก้นะครับ ของอนิเมะของภาพยนตร์นะครับ มีป้ายกันพาเลยป้าย Kamen Rider มีออปติมัสสีดำด้วยฮะ โอ้โห นี่ผมเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับก็ ยังเดินไม่หมดเลยนะยังเดินไม่หมดเลยตอนแรกคิดว่าน่าจะมีประมาณ ไม่เกิน10 ล้านนะครับแต่พอมาจริงๆแล้วอ่ะเยอะมากเยอะกว่านั้นอีกนะครับอยู่บริเวณชั้น2ตึกมิกนะครับผม ตึก Mixt จตุจักรนะครับอันนี้จะเป็นตู้ ดาบพิฆาตอสูรนะครับนี่ ตู้นี้เลยนะตู้นี้ เยอะเยอะเหมือนกันนะฮะอุ้ยทุกคนครับร้านนี้น่าสนใจครับ จะเป็น ร้านที่จำหน่ายนะครับ Transformer นะครับส่วนอันนี้ชื่อร้านอะไรเขายัง ไม่ได้ติดป้ายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ่นเซนไตนะครับแล้วก็หุ่นแบบหุ่น robot อ่ะหุ่นยักษ์อ่ะ โอเรนเจอร์โรโบนะครับหุ่นโอเรนเจอร์โรโบอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วนี่นะครับ หุ่น คาคูเรนเจอร์นะครับ จำชื่อไม่ได้แล้วมันนานแล้วครับ มีเพียบเลยนะครับหุ่นร้านอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงข้ามร้านกระเป๋านะครับเป็นร้านที่รวมหุ่นเซนไตหุ่น robot เป็นภายในร้านนะฮะ เนี่ยมีเพียบเลย เนี่ยตู้นี้เลย มี นี่ครับมีหุ่นจากไดเรนเจอร์ครับเสือขาวผมมีอยู่ตัวหนึ่งที่บ้านนะครับแต่ว่าขามันหักไปข้างหนึ่ง นะครับ <laughs> หาร้านซ่อมอยู่ นี่ครับมีหุ่น เพียบเลยนี่อันนี้เป็นหุ่นเซนไตนี่มีหุ่นไอ หุ่นแดงจากเรื่องโอเรนเจอร์ด้วยครับไอตัวต่อยมวยครับชื่อว่าอะไรนะเรดพันเชอร์ นะครับ ก็สำหรับ คลิปโมเดลนะครับพวกนี้เนี่ยผมจะ ไปใส่ลงคลิป Shorts ด้วยนะครับผมคือ มันจะมีคลิปช่องวิดีโอใช่ไหมไอ้ข้างๆมันก็จะเป็น Shorts นะฮะผมก็จะไปถ่ายนะครับ Shorts สวยๆนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับหากใครอยากดูแบบโมเดลตัวไหนที่แบบเจ๋งๆนะครับก็ไปดูที่ Shorts ได้นะครับผม นะครับแล้วก็ตอนนี้ในช่องผมนะครับเปิดสมัครเป็นสมาชิกนะครับผมเพียงแค่เดือนละ50 บาทนะครับหากใครสนใจนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับก็สมัครกันได้นะครับผม โอเคครับทั้งหมดที่ผมพามาในวันนี้นะครับก็คือพาทุกคนมาดูตึก Mixt ที่จะเป็นจุดรวมโมเดลสินค้าสะสมนะครับเหมือนกับสะพานเหล็กนะครับจุดใหม่นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาผมโพสต์พาทุกคนไปดูอะไรเจ๋งๆนะครับผมครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวประมาณเท่านี้ก่อนนะครับตึก Mixt จตุจักรนะครับนี่มีการ์ดยูกิด้วยนะครับผม โซนเมื่อกี้ก็จะเป็นโซนการ์ดเต็มเลยนะครับโซนนู้นนะครับผม ครับยังไงก็วันนี้ขอตัวก่อนนะครับฝากกดไลค์ไว้ด้วยให้นะครับตรงไหนผมอธิบายพาทุกคนแนะนำผิดพลาดยังไงก็ Comment บอกแล้วกันนะครับวันนี้ครับก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ